เป็นหยังต้องเป็นฮาที่ต้องมานั่งเลี้ยงลูกคนเดียว คำถามนี้นะเจ้าก็เป็นแหมคำถามหนึ่งที่วนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวใครๆหลายๆคน ที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเจ้า หมู่คำถามต่างๆนะเจ้า ส่วนมากจะผุดออกมาตอนที่เรากำลังท้อแท้ เหนื่อย มีแต่ปัญหา คิดว่าจะไปต่อจะใด เยียะจะใดดี บ่มีทางออก แล้วก็จะคิดว่าเป็นหยังเราต้องมานั่งเลี้ยงลูกคนเดียว เป็นหยัง พ่อแม่ของลูกเราที่เลิกกันไปถึงบ่มาสนใจเลี้ยงดู บ่มาส่งเสียพ่อง ปัญหามันหยังมันนักขนาด เป็นหยังมันบ่รู้จักหมดจักเสี้ยง คิดไปว่าชะตาชีวิตของเราเป็นหยังมาอาภัพมาใจ กรรมเก่าเรานักแต๊นักว่าถึงได้ปะแต่เรื่องแบบนี้ มันบ่ผิดเจ้าที่เราจะคิด เพราะสิ่งต่างต่างเรานี่แหละเป็นคนกำหนดเอง ถ้าเมาแต่คิดถึงแต่ปัญหามันก็จะมีแต่ปัญหาเข้ามานะเจ้า แต่ถ้าเราคิดถึงทางออกทางแก้ไข วิธีการ เราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ เอาแต๊แต๊นะเจ้า คำถามนี้ก็เป็นแหมหนึ่งคำถามนะเจ้าที่มันวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวเย้ยเหมือนกัน เวลาที่เย้ยท้อ อิด แล้วมันบ่รู้จะไประบายตังใด บ่รู้จะไปบอกไผ มันก็จะมานั่งคิดถึงปัญหาเหมือนกัน แต่สิ่งที่ยะหื้อเย้ยไปต่อแล้วก็หาหนทางที่จะไป ก็คือลูก ณ ตอนเนี้ยเจ้า เราจะเลิกกับผัว สามีหรือภรรยา แต่อย่าลืมว่าเรายังมีลูก เราต้องหื้อชีวิตกับละอ่อนคนหนึ่งหื้อดีที่สุด หน้าที่ของเราคือเราต้องดูแลปกป้องเปิ้นหื้อมีความสุข หื้อมีอนาคตที่ดี เยียะจะใดบ่หื้อเปิ้นมีปมด้อย แล้วกลับมานั่งคิดนะเจ้าว่าสิ่งที่เราเยียะไปตึงวันเนี่ย มันดีกับตัวเก่าเราก่อ ดีกับลูกเราก่อ ถ้ามันดีอยู่แล้วก็เยียะต่อไป แต่ถ้ามันบ่ดี เราจะเยียะจะใดหื้อมันดีขึ้น หื้อมันไปตังหน้าได้ บ่แม่นอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ยังเยียะสิ่งเก่าเก่า ยังเยียะตัวแบบเดิม แล้วมาใดสิ่งที่เราอยากได้มันจะได้กลับมา แหมอย่างถ้าเรามัวแต่คิดว่าเป็นหยังเราถึงต้องเลี้ยงเขา ถ้าเฮาบ่เลี้ยงเขา แล้วไผจะเลี้ยง จิตใต้สำนึกของคนน่ะ สัญชาตญาณของคนมันมีเหมือนกัน แต่มันมีบ่เต้ากันนะเจ้า ตี้เฮาเลี้ยงคือเฮาฮักเขา เฮาอยากให้เขามีความสุข แต่ถ้าแหมฝ่ายมีความรับผิดชอบ เปิ้นก็จะส่งเสียเลี้ยงดูเอง แต่บ่เคยกึ๊ดตี้จะขอความช่วยเหลืออะหยังเลยนะเจ้า มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคน อันนี้เฮาก็บอกบ่ได้เนาะ หน้าที่ของเฮาคือโฟกัสที่ลูก อยากจะได้ให้ลูกของเฮามีความสุข และมีอนาคตที่ดี ถ้าเฮายังจ่มอะ แล้วลูกมาได้ยินอะ เขาจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก่อตี้ อ่า เฮาอะยังบ่ฮักเขาอะ เฮาเป็นป้อเป็นแม่เขาอะ เขาจะรู้สึกจะใด เฮาลองเอาใจเขามาใส่ใจเฮาผ่อนะเจ้า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ บ่ดีเยียะให้เขารู้สึกขาด ขาดความฮัก ขาดความอบอุ่น ถึงแม้ว่าครอบครัวของเฮาจะบ่สมบูรณ์ครบพร้อมหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่เฮาให้เขาได้เต็มที่คือความฮักความอบอุ่น ละอ่อนบ่ได้ต้องการอะหยังมากมายเจ้า แค่ความใส่ใจ ความฮัก เต้าอั้นเขาก็มีความสุข ลองถามลูกเฮาผ่อนะเจ้าว่าเขาต้องการอะหยังแต้แต้ ยายเจื้อนะเจ้าว่าทุกปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา มันมีทางออกมีทางแก้ไข อยู่ที่ว่าเฮาจะใช้สติได้มากน้อยแค่ไหน ที่จะเอามาใช้ในการแก้ปัญหา เมื่อใดที่เฮาขาดสติ เมื่อนั้นปัญหาจะแก้ไขบ่ได้เลย ค่อยค่อยคิด ค่อยค่อยทำ ค่อยค่อยหาทางออก เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเจ้า ยายขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นเรื่องต่างๆ สิ่งเลวร้ายต่างๆนะเจ้า ไปในทางที่ดีขึ้น ใครมีคอมเมนต์อิหยังมาแชร์ประสบการณ์การเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวก็คอมเมนต์ตั้งลุ่มคลิปนี้ได้เหมือนกันนะเจ้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายเต้นะเจ้า คลิปนี้ไปละเจ้า